สวัสดีจ้า กลับมาพบโลกกับการดูดวง เย้ เป็นไงบ้างคะเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ละคนก็ได้รับการดูดวงกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าหนึ่งจะเป็นดวงประจำเดือน สอง ดวงเฉพาะกิจนะคะ คิว แอนด์ เอ ข้อสามนะคะ ก็อรรถรสนะจ๊ะทุกอย่างเป็นอรรถรสให้ทุกคนได้นำไปใช้วิเคราะห์ไต่ตอง แล้วก็ปรับการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูดวงประจำเดือนมีนาคมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือว่ากดหัวใจนะคะ หรือว่ากดเพิ่มเพื่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะ exclusive กันแบบสุดๆนะคะ คุณสามารถเข้าไปในช่องทางได้หลายๆช่องทางนะคะ ช่องทางแรกคือเพจนะคะ หน้าเพจพีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนแอปดำนะคะ แอปดำพี่ติ๊กตอกนะคะ พี่ติ๊กตอกของเรานะคะ ก็จะหน้าเป็นโปรไฟล์แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ใน YouTube นะคะ ชื่อคเนชาพลานะคะ search พี่กูได้นะคะ พิมพ์คำว่าคเนชาพลานก็จะมีช่องทางปุ๊บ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 ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะ อืม แต่ละวันก็รู้สึกว่ามีทั้งดีร้ายสลับกันไปนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการเปิดดวงของผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ว่ามีนานี้จะมีใจมีเงินมีทองกับเขาหรือเปล่านะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดี เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะ แล้วก็ท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะ จากนั้นเราจะเลือกไพ่ทั้งหมดห้าใบเป็นตัวแทนของท่านนะจ๊ะว่า มีนานี้อย่างที่บอกว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่างน้อยคือมกรากุมภาพฤหัสก็ยังแบบ survivor นะคะ ยังเอาตัวเองรอดอยู่ได้นะคะ ก็ถือว่าเก่งนะจ๊ะ เก่งนะจ๊ะ ขอชมนะจ๊ะ มาแล้วห้าใบ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดี ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดี เดือนมีนานี้คุณจะได้ไพ่ได้แก่ ปุ๊บ โอ้ the world คิดบวกคิดบวกเอาไว้ก่อน สีดาบเครียดอีกแล้วครับผม คิงถือดาบอัตตาหิอัตโนนาโถอีกแล้วครับผม คิงถือถ้วย โอ้โห สุดท้ายปุ๊บ The Moon โอ้โห สำหรับไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะสำหรับไพ่น้ำหมดน้ำมวลนะคะสำหรับผู้เกิดวันพฤหัสบดี คะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปสี่คะแนนจ้า อย่างแรกนะจ๊ะพี่จ๋าอย่างแรกนะจ๊ะพี่จ๋าอย่างแรกนะจ๊ะพี่จ๋าคนเกิดวันพฤหัสมีความเครียดกังวลคิดมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เนื่องจากคนเกิดวันพฤหัสบดีด้วยนิสัยเป็นคนที่ ละเอียดละออและรอบคอบ แต่บุคลิกเหมือนคนจู้จี้จุกจิกเหมือนคนไม่คิดอะไรเลย แต่หัวใจท่านอะตาติ้งโหน่งคืออะไรเครียดจัดคิดจะคนนั้นทำนู้นทำนั้นทำนี้ปุ๊บเครียดแล้วเฮ้ยทำไมเขาทำอย่างนี้กับเรา แต่เก็บไว้ด้วยตัวของตัวเองนะจ๊ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะบอกว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป แค่เราทำตัวเราดี และไม่ต้องคิดอะไรก็พอจะแทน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 ทุกคนบอกอาจารย์กลับมาทำนายดวงเฮ้อะเพี้ยนบรมเพี้ยนเลยจ้า อย่างที่บอกว่าไพ่สี่ดาบคือไพ่เครียดกังวลคิดมากแต่ตัวช่วยมีสองทางให้เลือก ตัวช่วยแรกคุณติดไพ่ The Moon ไพ่ The Moon คือไพ่ของการที่คุณอาจจะต้องเล่นใหญ่ไฟกระพริบคืออะไรเล่นใหญ่ไฟกระพริบคือเดินทางไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ขอยอดไปเลย เช่น อาจารย์นับถือองค์พ่อมาก อาจารย์มีองค์พ่อเป็นของตัวเองอาจารย์ก็จะบอกเลยองค์พ่อจ๋ามีนานี้ลูกขอยอดสักห้าหมื่นบวกๆได้ไหม ถ้าลูกได้ลูกจะถวายหนูมุสิกะยี่สิบตัวสามสิบตัวอะไรก็ว่ากันไป หรือคุณชอบในองค์ท้าวเวสคุณก็ขอพรกับองค์ปู่เวสสุวรรณโน คุณอ่าศรัทธาในองค์ปู่ย่านาคราช คุณก็ขอพรกับปู่ย่านาคราชเวหนึ่งคืออาจจะต้องเล่นใหญ่คือการบนเลยนะ ขอพรแล้วก็บนเข้าไปเลยว่าถ้าได้แลกเปลี่ยนกันเลยจ้ะกับสองใครที่เกิดวันพฤหัสบดีมีนานี้กรุณานะคะ พยายามหลีกเลี่ยงงานอวมงคลคือรายงานขาวดำนะจ๊ะ หลีกเลี่ยงจะดีที่สุด รวมถึงถ้าดวงไม่ดีอย่าไปวุ่นวายกับสิ่งลี้ลับเช่นหนึ่งหลุมศพสุสานไร้ญาติตรงนี้เราอาจจะไปเหยียบเขาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวและดันดวงตกปุ๊บเราจะเจอในลักษณะของลมเพลมพัดหรือโดนลักษณะของการปวดเมื่อยตามตัวกลับมานะจ๊ะพี่จ๋าสังเกตตัวเองดีๆนะวันพฤหัสบดีเดือนมีนานี้ รวมถึงคุณได้ไพ่คิงถือถ้วยแล้วก็ไพ่คิงถือดาบอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกคืออัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะตนเท่านั้นที่จะช่วยเหลือตัวเองอะไรได้ทั้งนั้นและที่สำคัญจงเชื่อในเซนส์แรกของตัวเองเช่น เลขนี้เราชอบมาแน่ฟันเลขเดียวจบแต่ถ้าเราลังเลไปลังเลมาลังเลมาลังเลไปบอกเลยนะจ๊ะว่าอดจะก็เหมือนเรื่องงานเช่นเดียวกันถ้าเราชอบปุ๊บหรือเราคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยได้กำไรเนี่ยช้อนซื้อเลยเราว่าลูกค้าคนนี้อ่ะเขาซื้อแล้วเนี่ยรีบไปหาเลยออกแนวประมาณนี้นะคะสำหรับคิงดาบแล้วก็คิงถือถ้วยและรวมถึงนะคะท่านได้ไพ่ The World นะคะไพ่ The World บอกก่อนนะคะว่าอะไรจะเกิดมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ท่านคิดอาจารย์สันการันตีฟันตรงล้านเปอร์เซ็นต์แต่ท่านเครียดไปแล้วเรื่องเกิดแค่จี๊ดเดียวคิดไปถึงเชียงใหม่เชียงรายคิดไปไกลแล้วจ้ะกลับมากลับมากลับมาจ้ากลับมากลับมาเพราะว่าไพ่ The World คือไพ่ของการ มีมุมมองทัศนคติและตรรกะที่มันบวกนะคะ อย่างที่อาจารย์ชอบใช้คำพูดหนึ่งติเพื่อก่อหรือก่อเพื่อติ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไปพิมพ์อบูลินจีเรารู้สึกว่าแย่ไม่ต้องไปอ่านมองข้ามข้ามไปบ้างเด้อจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ signature ในการทำบุญของท่าน ให้ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือและบูชานะคะ คือสิ่งที่ท่านจำเป็นที่ต้องกระทำและหลีกเลี่ยงงานขาวดำนะคะ ก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัส Lucky in Game Lucky in Love และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะ ไปกันก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย